เจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาลานะคะเร่งผลักดันโขลงช้างป่ากว่า สิบ ตัวค่ะ หลังเข้ามาทำลายพืชสวนชาวบ้านในพื้นที่บ้านสันติหนึ่งและสองนะคะอำเภอธานโตจังหวัดยะลาค่ะ นายเจริญชัยโตไทยสงฆ์นักวิชาการป่าไม้ชำนาญการเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาร่านำกำลังเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าฮาลาบาร่าและราษฎรบ้านสันติสองตำบลแม่หวาดอำเภอธานโตกว่า ยี่สิบ คน ออกติดตามโขลงช้างป่าเข้ามาทำลายสวนผลไม้ของชาวบ้านทำให้ต้นลองกองเสียหายไปกว่า ยี่สิบ ต้นโดยโขลงช้างดังกล่าวเจ้าหน้าที่เคยได้ผลักดันให้กลับเข้าไปในป่ามาแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่หนึ่งสิงหาคมก่อนจะได้รับแจ้งว่าโขลงช้างลงมาหากินในสวนผลไม้ที่บ้านสันติหนึ่งบ้านสันติสองและไล่ทำร้ายชาวบ้านขณะกรีดยางพารา โดยคณะเจ้าหน้าที่พบร่องรอยของเท้าช้างและมูลช้างบริเวณแนวเขาระหว่างบ้านสันติหนึ่งและบ้านสันติสองห่างจากถนนภายในหมู่บ้านประมาณหนึ่งกิโลเมตรสำหรับมาตรการป้องกันเบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะร่วมกับราษฎรในสองหมู่บ้านออกตระเวนตรวจสอบเส้นทางในหมู่บ้านช่วงกลางคืนหากพบเห็นช้างป่าลงมาหากินก็จะดำเนินการผลักดันให้กลับเข้าไปในป่าเพื่อป้องกันไม่ให้เข้ามาทำร้ายชาวบ้านในพื้นที่